สวัสดีครับ มื้อนี้ขวัญฟ้าพาโชค พาไปตามแนวทางของพระหัตถ์นะครับ ชุดเต็มของพระหัตถ์นะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขวัญฟ้าพาโชคนั่นเด้อครับ ตอนนี้อยู่กับขวัญฟ้าพาโชคก็อยู่นี่ครับ วัดหลวงปู่ศรีเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขวัญฟ้าพาโชคนั่นเด้อครับ พอดีมาสักการะอัฐิหลวงปู่ศรีเนาะครับ หรือรูปหล่อหลวงปู่ศรีครับ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขวัญฟ้าพาโชคนะครับ ไปพาไปตามเบิ่งแนวทางเนาะครับ ของพระหัตถ์นะครับ งวดที่แล้วเพิ่นเข้าเลยครับ ชุดเต็มเพิ่น แต่ว่าเพิ่นตัดออกนะครับ รู้สึกว่าเข้าบนล่างนะครับ ที่เพิ่นตัดออก มี 05 06 07 นะครับ งวดนี้ก็จะพาไปตามเบิ่งแนวทางของพระหัตถ์เนาะครับ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขวัญฟ้าพาโชคนะครับ ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันขอให้ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศก่อนนะครับ ก่อนไปเบิ่งแนวทาง นี่แหละครับ แนวทางพระหัตถ์นะครับ ล่างอย่างเดียว 15 16 18 25 26 28 นะครับ เพิ่นวงกลมให้แล้วครับ 16 กับ 26 นะครับ เสนอเป็นแนวทางนะครับ นี่แหละครับ สูตรเต็มของพระหัตถ์นะครับ ผู้ใดมักก็ตาม ผู้ใดบ่มักก็ผ่าน เสนอเป็นแค่แนวทาง ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันขอให้ถูกรางวัลเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับ แคปเอาเด้อครับเด้อ แคปเอา ผู้ใดมักจั่งตาม บ่มักก็ผ่านเนาะครับ แต่ว่างวดที่แล้ว ชุดเต็มเพิ่นเข้าดีนะครับ นั่นแหละครับ ล่างอย่างเดียวเนาะครับ ของพหัส งวดที่แล้วเพิ่นก็ฟันธงเนาะครับ ว่า 32 บ่มา ถ้ามาเพิ่นสิบ่กินข้าวสองมื้อครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ขวัญฟ้าพาโชคนี่เด้อครับ ผู้ใดมีเลขเด็ดเลขดัง ทักไลน์เข้ามาหาเลยครับ 061 391 5252 ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ